ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมติวติดเทอร์โบเสริมความรู้สู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการพวค่ะ กับดิฉันอาจารย์คณิตสัมพันธนาการคนสวยวันนี้เราจะมาติว A-Level สำหรับพี่ม .หก กัน บอกเลยว่าไม่ยากอย่างที่คิดได้เทคนิคกลับไปแน่นอนค่ะอย่ามาตั้งใจด้วยกันนะ อ้าวหลังจากเยแนนค่ะ เขาได้พูดถึงว่า เอ๊ะยายลลิตาวงพริงอิงหรือเปล่า เยโบบอกเยใช่ไหม ใช่ไหม ใช่เลย ใช่นะคะ She จุดจุด that crazy Korean guy in เอ็ม อาร์ ที the boy band ค่ะ เนี่ยเยโบก็เมาเลยว่าใช่คนนั้นเลย คนเยพิงอิงนั่นแหละนะคะ เยลลิตาเนี่ยเขาได้จุดจุดจุดกับชายเกาหลีคนบ้าคนนั้นเลย คนหนุ่มเกาหลีที่บ้าๆเลย ที่อยู่วง เอ็ม อาร์ ที โอ้ยชื่อคุ้นอีกแล้ว เอ็ม อาร์ ที นะคะเหมือนขึ้นเหมือนลงอยู่ทุกวันทุกคืนเลยนะคะอ้อใช้อะไรดี หล่อนจุดๆๆกับชายเกาหลีคนบ้าคนนั้นเลย เขาทำไมกัน เออ ใช้อะไรดี apply for jump into move away got married to ว้าว choice แอบง่าย choice แอบง่าย A level จริงหรือเปล่าเนี่ย แต่เป็น A level ของจริงเลยนะคุณขาเออ ใช้อะไรดี verb ที่มันแสดงว่า เอ๊ะ สองคนนี้เขามีอะไรความสัมพันธ์อะไรกันหรือเปล่า เออข้อนี้ใช้อะไรดี Very good ใช้ got married นะคะ got married คือทำไมเขาทำไม แต่งงานกันนะคะ apply for แปลว่าอะไร สมัคร jump into แปลว่าข้ามไป หรือแปลว่าสรุปได้เลยนะคะ move away ก็คือเขาได้ย้ายไปนะคะ